เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงงานนี้ด่วนเลยนะเมื่อคะแนนไทยขึ้นอันดับโลกเปลี่ยนหลังบทชนะอัฟกานิสถานถึงฟีฟ่าเดย์โดยควันหลงหลังเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เตรียมความพร้อมเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยของเราชุดใหญ่นะฮะ ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิโชว์ฟอร์มแกร่งไล่อัดเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไปถึง สองต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันดังกล่าวสถานการณ์แบบเรียลไทม์ส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้แต้มบวกบวก สามจุดหนึ่งหก คะแนนรวมสะสมของไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า คะแนน อันดับโลกแซงโคโซโวขึ้นไปรั้งอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก ซึ่งก่อนแข่งไทยโดนโคโซโวแซงนะฮะหล่นลงไปรั้งอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลก ก่อนที่สุดท้ายไทยจะพลิกแซงกันอีกครั้ง ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปมาสดาอิชิอิเตรียมจะนำทีมชาติไทย ประเดิมนัดแรกเอเชียพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน วันที่ สิบห้า มีนาคม ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานในขณะนี้ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทยยุคของอิชิอิกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยชุดหลักที่ซัดกับทางของฝั่งอัฟกานิสถานในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิโชว์ฟอร์มแกร่งไล่อัดเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไป สองต่อศูนย์ เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยชุดหลักปะทะนะฮะผมอัฟกานิสถานนัดเมื่อวานนี้และชนะไปได้ สองต่อศูนย์ กันสักหน่อยกันดีกว่า คอมเมนต์แรกแฟนบอลเวียดนามก็บอกว่านี่ไม่ใช่ทีมไทยชุดที่เราเจอในรอบชิงชนะเลิศในศึกเอเชียนคัพนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามของเรานั้นมีศักยภาพพอที่จะชนะไทยได้แต่ต้องเล่นด้วยความแท็กติกที่เหมาะสม คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยภายใต้โค้ชอิชิอิแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้มาก หากเจอพวกเขาอีกครั้งไม่รู้จะเป็นเช่นไร คอมเมนต์ต่อมารอบชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ยังเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลง คอมเมนต์ต่อมาต้องคอยดูเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เวียดนามหรือไทย ใครจะได้เข้ารอบ คอมเมนต์ต่อมาหากต้องการจะพิสูจน์ว่าเวียดนามคืออันดับหนึ่งของอาเซียนนะ เราต้องเอาชนะไทยชุดนี้ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาเราสามารถหาจุดอ่อนพวกเขาในครั้งนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่กลัวไทย เราเพิ่งชนะพวกเขามาและเราเองนั้นก็ชนะอีกครั้งอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาไทยมีการเปลี่ยนแปลงที่มากมายหลังพลาดแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมากุญแจสำคัญที่ทำให้เวียดนามชนะไทยได้ก็คือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและก็สวนกลับให้เฉียบคมในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยอาจจะแข็งแกร่งขึ้นก็จริงแต่เวียดนามก็กำลังก้าวหน้าเช่นกันเรานั้นไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขาในครั้งนี้อยู่แล้วนะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของมาสดาอิชิเตรียมจะนำทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกเอเชียพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ สิบห้า มีนาคมณ สนามราชมังคลากีฬาสถานในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเวียดนามยังทึ่งและยังบอกอีกด้วยว่าเสียดายที่ไม่ได้เจอกับชุดนี้ชุดแบบเรียกว่าฟูลทีมของทีมชาติไทย ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับถ้าเจอกันอีกครั้งจะพูดยังไงนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสรุปผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามนัดที่เจ็ดในขณะนี้ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามนัดที่เจ็ดนะฮะลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยครบทุกคู่แล้วโดยทางด้านของฝั่งทัพซามูไรบลูทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะภายใต้การคุมทีมของฮาจิเมะโมริยาสึคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ได้เป็นทีมแรกของทวีปเอเชียขณะที่ทางด้านของทางฝั่งทีมชาติอิหร่านต้องเก็บเพิ่มอีกหนึ่งแต้มในครั้งนี้เพิ่มเติมโดยสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามนัดที่เจ็ดนะฮะกรุ๊ป เอ อิหร่านชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปได้สองต่อศูนย์ อุซเบกิสถานเอาชนะคีร์กิสถานไปได้หนึ่งต่อศูนย์ กาตาร์เอาชนะเกาหลีเหนือไปได้ห้าต่อหนึ่งซึ่งทีมชาติอิหร่านปัจจุบันนำไปจ่าฝูงกรุ๊ป เอ เก็บไปได้สิบเก้าแต้มนัดต่อไปเจอกันที่ทางด้านของอุซเบกิสถานหากว่าเก็บเพิ่มได้หนึ่งแต้มจะการันตีในการคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายในครั้งนี้ได้ทันทีนะโดยกรุ๊ป บี นะผมเกาหลีใต้ก็ชนะเสมอโอมาน หนึ่งหนึ่ง จอร์แดนชนะปาเลสไตน์ สามต่อหนึ่ง อิรักเนี่ยเสมอคูเวตไป สองต่อสอง สถานการณ์กรุ๊ป บี ทีมชาติเกาหลีใต้นำจ่าฝูงเหมยทั้งหมด สิบห้า แต้มทิ้งห่างอันดับสองอย่างจอร์แดนแค่ สาม แต้มคาดกันว่าจะต้องลุ้นตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกกันจนถึง สอง นัดสุดท้ายในครั้งนี้ ส่วนกรุ๊ป ซี นะผมออสเตรเลียชนะอินโดนีเซียไป ห้าต่อหนึ่ง ญี่ปุ่นชนะบาห์เรนไป สองต่อศูนย์ ซาอุดิอาระเบียชนะจีนไป หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งทีมชาติญี่ปุ่นที่เก็บไปได้ สิบเก้า แต้มและก็ยังไม่แพ้ใครกลายมาเป็นทีมแรกในเอเชียที่ซิลตั๋วผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จขณะที่ทีมชาติอินโดนีเซียอีกหนึ่งเดียวจากอาเซียนเองนั้นที่อยู่ในกรุ๊ปนี้ปัจจุบันรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนเหมือนทั้งหมดหกแต้มแต่ว่ายังไม่หมดสิทธิ์ในการลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อึ้งทึ่งเสียนครับทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบทสรุป ห้า ข้อทีมชาติไทยสดทีมชาติอัฟกานิสถานไป สองต่อศูนย์ ก่อนจะไปลุยกับศรีลังกาที่จะใกล้จะถึงแล้ว เมื่องานที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของทางฝั่งทีมชาติอัฟกานิสถานไปได้แบบสบายนะฮะด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดจริงๆ เพราะคู่ต่อสู้ยังคงอยู่ห่างไกลกับทัพช้างศึกพอสมควร ดังนั้นจึงเป็นเหมือนการซ้อมเกมรุกซะมากกว่า แต่ก็มีสิ่งดีที่เกิดขึ้นหลายประการ และนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ผู้ชมนั้นได้รับรู้กันนะครับ เริ่มที่หนึ่งนะฮะ ตัดสินใจถูกไม่ฝืนใช้แบ็กซ้ายแทนเท้าขวาในครั้งนี้โดยการถอนตัวศศลักษณ์ไหประโคนและก็ทิตธรอักษรศรีสองฟูลแบ็กซ้ายฝั่งซ้ายทำให้มาสดาอิชิต้องปวดขมับกับการเลือกผู้เล่นมาทดแทน เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็ไร้ชื่อธีราทรมาแล้ว โดยกุนซือชาวญี่ปุ่นจัดการเรียกอิฟานเราะกับสันติภาพจันงอมเข้ามาเสียบแทน ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ใช่แบ็กซ้ายตามธรรมชาติ อิฟานเป็นกองกลางอาชีพ แต่ข้อดีคือสามารถขยับไปยืนตำแหน่งฟูลแบ็กได้ ขณะที่สันติภาพจันงอมนั้นถนัดการเล่นทางขวามากกว่าด้วยซ้ำไปเท่ากับว่าทีมชาติไทยชุดฟีฟ่าเดย์มีนาคมจึงไม่เปลี่ยนไม่มีแบ็กซ้ายตามธรรมชาติเลยสักรายเดียว อย่างไรก็ตามการที่อิชิอิตัดสินใจส่งอิฟานออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่นาทีแรก ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเจ้าตัว อย่างน้อยเขาก็มีเท้าซ้ายที่สามารถเล่นแบบไม่คะเขิน ผิดกับการที่จะเอานิโคลัสมิเกลสัน สุบนัทบุริรัตน์หรือว่าสันติภาพไปประจำการ เนื่องจากที่มันผ่านมาโดยเฉพาะในอาเซียนคัพเห็นชัดเจนแล้วว่ามันไม่ work เอาซะเลย ข้อที่สองชลบุรีอะคาเดมี่ฟอร์มเยี่ยมนะ โดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและก็ชนรงค์พรหมศรีแก้วสองนักเตะที่เติบใหญ่จากทางด้านของอะคาเดมี่ชลบุรี เอฟ ซี พิสูจน์ได้เห็นถึงคุณภาพสถาบันเยาวชนของตนเองได้เป็นอย่างดี กับฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในเกมที่ชนะอัฟกานิสถานในรายของวรชิตที่โด่งดังมาตั้งแต่ศึกลูกหนังนักเรียนกับเซนส์ฟุตบอลที่เหลือร้ายจนได้รับการคาดคะเนและคาดหมายว่าจะไปค้าแข้งต่างประเทศนั้นมีส่วนกับเกมรุกตลอดทั้งเปียหกสิบเอ็ดนาทีในสนามโดยเฉพาะประตูที่สองที่เขามีส่วนร่วมกับการจ่ายให้กับนิโคลัสมิเกลสันหลุดถึงเส้นหลังทางฝั่งขวาเลยทีเดียวนอกจากนั้นเพลย์เมเกอร์ชาวจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นจุดศูนย์กลางในการขึ้นเกมรุกทั้งยังเล่นร่วมกับพีรดลฉ่ำรัศมีและก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรได้อย่างราบรื่นทำให้แดนกลางของไทยเหนือกว่าผู้มาเยือนแบบชัดเจนขณะเดียวกันชานรงค์พรหมศรีแก้วที่อาจจะไม่เด่นเท่าเขาแต่เขาก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกหลายๆจังหวะในครั้งนี้และก็อีกทั้งยังไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นยังมีบอลอยู่ในเท้าที่ซ้ำไป ข้อที่สาม โจนาธานดูแล้วตัวจริงยาวดูเหมือนว่าปัญหาประกันหลังตัวกลางของทีมไทยจะหมดไปสักทีนะฮะเมื่อมีโจนาธานเข็มดียืนบัญชาการเกมอยู่ในพื้นที่สุดท้ายโดยเซ็นเตอร์ฮาล์ฟเชื้อสายเดนมาร์กค่อยๆโดดเด่นทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติเจรนิดแม้จะยังคงมีข้อผิดพลาดหรือว่าจังหวะที่ไม่ควรจะเล่นให้เห็นอยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วถือว่าเขาใช้แววความเก่งกาจได้แบบน่าดูชม นอกจากการเข้าสกัดที่หนักหน่วงและแม่นยำอีกสิ่งหนึ่งที่โจนาธานได้ใจเต็มๆก็คือเรื่องของอารมณ์ร่วมกับการแข่งขันที่สูงลิ่วซึ่งนั่นหมายความว่าเขาเป็นนักเตะที่มีสมาธิกับการแข่งขันในครั้งนี้ตลอดเวลาในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปียังมีเวลาให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกมากมายซึ่งผลงานจากที่ดีวันดีคืนของปราการหลังราชบุรี เอฟ ซี มันจะทำให้มั่นใจได้เลยนะว่าอนาคตข้างหน้าปัญหาในแนวรับของไทยจะหมดไปสักทีครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ